สองมาแล้วพี่น้อง เริ่มใกล้ๆกัน ครับนี่ เดี่ยวแรงอยู่เด้อพี่น้องครับผม มันหมานมานะ นี่ครับ นี่ครับ สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะที่พาพ่อแม่พี่น้องมาหาลงค่ายลงมองคือเก่าหล่ะพี่น้องเล่นปลาน้อยคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับเป็นแจนลอนของเขานะครับเนาะ กับดังนะครับเนาะ ดัง สี่เซนนะครับเนาะ สี่เซนแล้วก็สี่เซนครึ่งพี่น้องครับผม เอามาสองปากนะครับเนาะเมื่อนี้ครับ จังไดกระทะเบื้องทะรุ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมันหรือบ่มันนะครับเนาะหมายของเขาก็เป็นหมายเก่าหล่ะพี่น้องครับผมหมายห้วย คือเก่าหล่ะพี่น้องครับผมห้วยธรรมชาตินะครับเนาะจังไหนกะถ้าเบิ้งทะรุ่นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นพี่น้องฝนก็เริ่มลงมาลงเม็ดมาเยอะครับผมแต่ปลาก็เริ่มเป็นสีห่าวๆแน่นะครับเนาะ แต่ว่าปลาก็ ถึกฝนพี่น้องครับผมมันก็เลยห่าวนะครับเนาะ ถ้าเบิ้งทะรุ่นนะครับเนาะว่าสีมันหรือบ่มันนะครับ หมายของเราก็อยู่นี่แหละครับผม จังไหนกะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะกลับไป ลงค่ายเลยพี่น้องครับผมไปเลยครับ ครับผมสำหรับลงค่าย มื่อนี้ก็ ขอให้มันนะครับเนาะ จัดสี่เซนครึ่งไปเลยก้อนเลยพี่น้อง มาครับผมยังไงก็ ใส่ค่ายช่วยกันนะครับเนาะ ใกล้สีแล้วแล้วล่ะพี่น้องอีกเซนสุดท้ายนะครับเนาะ เซนแรกเขาก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นตอนยามพี่น้องว่าสีมานบ่นะครับ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะไม่อยากพลาดคลิปต่อไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ สำหรับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับนะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไลค์แชร์ให้นำแน่ก็แล้วกันนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับนะ ฝากช่องน้อยๆนำแน่ก็แล้วกันครับผม สำหรับสายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาผู้เดียวนะครับเมื่อไหร่ครับ ทีมงานก็ไม่ได้มานำครับผม ไปจังไหนกับถ้ารุ่นตอนยามนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผม เฝ้าใส่ให้มันแล้วนะครับเนาะ ถ้าเสร็จผมก็จะไล่ปลาพี่น้องครับผมไปแล้วครับ พาพี่น้องเก็บผักบุ้งนะครับเนาะ ครับผมสมไส้ดังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะไล่ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปหายามใครยามมองกันเลยนะครับเนาะ ไปเลยครับผมผักบุ้งก็หลายหลายพี่น้องครับผมเก็บผักบุ้งได้น้อยนึงแล้วพี่น้องนะครับ เอาวางไปน้ำเลยนะครับเนาะ จังไหนกะไปเลยครับผมไปหายามค่ายามมองยามรอบเดียวแล้วก็กลับเลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวได้พออยากพออยากพอกินแล้วก็พอละพี่น้องครับผม จังไหนกะไปรุ่นนำกันพี่น้องครับผมไปเลยครับ ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง เป็นปากกานะครับเนาะ ปากกาหน่อยครับ เอา มันมัน ไล่ยำ ยามรอบแรกแล้วก็ผมก็สิมาไล่กู้เอาเลยนะครับเนาะ ถ้าเบิ้งชาวรุ่นสิหมานบ่โอ้ปลาอย่างพี่น้อง ปลาขาวครับ แต้มสองมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับแต้มสองมาแล้วพี่น้อง เก็บแต้มนะครับเนาะ เอาแล้วพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับ แต้มสามมาแล้ว โอ้นึกว่าสิบ่ถึกแล้วพี่น้อง เป็นสีเงียบครับผม สองพี่น้องครับผม โอ้อยู่ใต้พื้นพุ่นพี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้มใกล้ๆกัน นี่ครับ เอารุ่นกันไปพี่น้อง เริ่มมันแล้ว นี่พี่น้องครับ นี่แม่บักแง่ครับ อ่ะเดี๋ยวมึงต่อไปอีกพี่น้องครับนี่ แต้มงามงาม ได้จากสิบแม่ก็ เลี้ยวแรงอยู่เด้อพี่น้องครับผม เลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายอยู่ครับผม จากสิบแม่นะครับ เอาเอาเลยพี่น้องครับนี่ครับ อืม มันมันเมื่อนะ เบิ่งฟอร์มเราเป็นตะฮอดสิบแม่อยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ มันออกระบบปลาผม รุ่นไป เอาดิ้นแล้วพี่น้องครับ ดิ้นแล้วพี่น้องครับดิ้นแล้วครับโอ้เป็นปลาขาว นี่อย่างเนี้ย โอ้สงสัยมันปลา อันนั้นครับ ปลายี่สกหรือเปล่าครับเนี่ย อืม มาฮอดยี่สกพี่น้อง ออกมาจาก ทางไหนน้อเนี่ยเนาะ นี่ครับ ใส่สี่เซนนะครับเนาะ ไปลุ้นกันไปอีกพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องครับเป็นปลาขาวครับตัวนี้ โอ้อยู่ใต้พื้นพุ่นนะ เอามือซาวขึ้นมาพี่น้อง อือหือ โอ้สะออน นะครับ สะออนไข่ ลุ้นกันไปอีกพี่น้อง ยำไข่เส้นแรกก็ได้อยู่ วังสิบแม่เนี่ยพี่น้องครับผม ยามไข่เส้นแรกนะครับเนาะ ปลาขาววังสิบแม่อยู่ครับ ให้เบิ้ง เส้นที่สองพี่น้องครับผม ข้างหน้านี่แหละครับมารุ่นมาเบิ้ง เอ้า หลุดพี่น้องโอ้ยคายหลุด จังไดกะ เอาไปรุ่นไปเบิ้งพี่น้อง ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ เอาละครับผม อืมอืม ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องครับผม กล้องมัวก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณที่นี่น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะ ฝนกล้องถึกน้ำนะครับเนาะ อาจจะมัวแน่นะครับเนาะหรือว่า พี่น้องรับชมไม่สบายหูสบายตานะครับ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาเก็บเตรียมพี่น้อง โอ้หลายยายห่างแล้วนะ เอาแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ยสองแต้มไม่ใกล้กันเลยพี่น้อง อืออือ อือ นี่ครับผม แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง ผลลงแล้วพี่น้องอ่ะนี่ครับ เก็บแต้มก่อนนะครับเนาะ หลุดมือพี่น้องครับผม <laughs> หลุดมือครับ ทำการกู้ค่ายแล้วพี่น้องครับผม ผลงานเราก็ถ้าเบิ่งตอนท้ายนะครับเนาะ กู้บ้านแล้ว เอาปลาใส่ถุงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหลุด กู้ค่ายต่อไปพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดเอาอยู่นี่แหละพี่น้องครับ มันติดอยู่เทิงหัวค่ายนะครับเนาะ นั่นกระเด็นเลย สำหรับกู้ค่ายเส้นแรกก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลประกอบการนะครับ ติดมาสองตัวนะครับนะ ได้อยู่ดอกสี่ห้าตัวอยู่พี่น้องเพราะว่าผมปลด มา น้ำก้นนะครับเนาะ ถือว่ามันอยู่ อีกเส้นหนึ่งก็อยู่ข้างหน้าคนนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องกด ไป กู้เลยนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วเบิ่งผลงานตอนท้ายกัน มันหน่อยมันหลาย อืม มันมัน กู้ไข่เส้นสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ ไข่มื้อนี้กับสองเส้น มาเบิ่งผลงานกัน ตอนท้ายพี่น้องครับ เอา เอาเบิ่งที่มานบ่ แต่เบิ่งสายรุ่นพี่น้องครับ ไข่เส้นสุดท้ายกะ ถ้ารุ่นถ้าเบิ่ง พี่น้องครับ ยังบ่ ได้จับเบิ่งคายอยู่พี่น้อง มันน่าจะถือเด้อพี่น้องครับ เงียบมิดซีดี <laughs> บ่ถือนะพี่น้องเนาะ เส้นที่สองบ่ถือจักตัวพี่น้อง ถือแต่เส้นแรก ห้าหกตัวแหละพี่น้องครับ จังใดก็ทับมาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งผลงานครับผม เอาก็คู่คายเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับผมก็ เอาผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับใส่ไข่มื้อนี้ก็ได้ พออยากพอกินอยู่พี่น้องครับผม พอได้ปิ้งอะไรพี่น้องว่าง่ายๆก็ได้ สิบเกือบยี่สิบแม่พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ได้นี่นะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> ผักบุ้งครับผมยังไงก็ ติดไม้ติดมือนะครับเนาะเอาไว้ไปผัดพี่น้องครับผมฝากแม่บ้านนะครับเนาะ แต่เราคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ คลิปหน้า อี พี หน้านะครับเนาะ ผมสิเฮ็ดคลิปหยังกะถ้าเบิ่งถ้ารุ่นนะครับเนาะจังใดกะ ผมสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้นะพี่น้อง ยอดงามๆ กับปลาขาวนะครับเนาะ โอเคครับผม